เพื่อไทยจี้ศุภชัยลาออกเป็นบทเรียนค่าด่าไอ้โง่ วันที่ 6 ธันวาคม 2565 สส.พรรคเพื่อไทยรวมตัวแถลงข่าว ถึงกรณีนายศุภชัยโพสุ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 อภิปรายโจมตีสส.ที่อภิปรายการจัดงบประมาณของกระทรวงคมนาคม โดยระบุว่ามันโง่จริงหรือแกล้งโง่ ถ้าสกลนครอยากได้งบพัฒนาเยอะๆ ให้เลือกฝ่ายรัฐบาล เลือกพรรคภูมิใจไทย โดยนายพัฒนาสรรพโส สส.สกลนครพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้อภิปรายสอบถามกรณีงบประมาณของกระทรวงคมนาคม กล่าวว่าหากนายศุภชัยพูดอะไรที่มีวุฒิภาวะสักนิดหนึ่ง เรื่องนี้จะไม่เกิด ไม่ใช่นึกอยากจะพูดอะไรก็พูด เพียงเพื่อมุ่งหวังแค่คะแนนเสียงจากประชาชน ทั้งนี้ยืนยันว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุด ทั้งในช่องทางสภา คือร้องเรียนประมวลจริยธรรม และช่องทางกฎหมายในข้อหาหมิ่นประมาท และเนื้อหาของการอภิปรายเป็นข้อมูลข้อเท็จจริง ตนเองไม่มีเจตนาจะใส่ร้ายรองประธาน แต่วันเดินทางกลับจากจังหวัดนครพนม ยังคุยกันด้วยความสัมพันธ์ที่ดี ไฉนจึงไปด่ากันบนเวทีว่าไอ้โง่ ขอให้ประชาชนเขต 1 จังหวัดนครพนม ตั้งสติให้ดี ตัวแทนของท่านด่าตัวแทนของชาวจังหวัดสกลนครว่าโง่ ต้องให้บทเรียนกับนักการเมืองที่อวดอ้างอำนาจ ในการอภิปรายท่านจะได้เห็นคลิปดีๆ เกี่ยวข้องกับกระทรวงคมนาคม ที่จะแสดงให้เห็นว่าคนดีเป็นอย่างไร และคนโง่เป็นอย่างไร พร้อมย้ำว่าสรรพนามคำว่าประธานและครู ผมขอถอดจากชื่อของท่าน